คืนนี้พักที่ไหนไม่ทราบเลยครับผม
อาโอบีอยากจะอยากมีไฟ
เอาเลยมาละ
มาดิ โอ้แล้วแต่เถอะ
ตอนนี้มันยิงมันตึ้ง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 เลยนะ
ก็จริงใดอยากได้ฟิลกลางวันหรือจะอยากปิดไฟเบบี้เกิดเล่งกับจิตใจหลักติดมันลายที่ก็บอกจริงไหม โก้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 เป็นการจะไม่ได้ไปปั๊มคอนโดไอ้เจอจะจะเปิดประตู
คิดถึงฉันไหมเวลา
เฮ้ยโอ้โหแม่งดึงฟิวจัด
ไอ้เจอจะเป็นฟิลอารุ
เจอเจอกันกับ
เลย
โก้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 
ฉันคิดถึงฉันไหม
อะไรกันจะไปปั๊มคอนโด
เวลาที่เธอ
ได้ได้ได้ไปเจอตอนโต
เหงาใจ
เจอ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 
คิดถึงฉันไหม เวลาที่เธอ
เอาเลย คนมากมายที่มาสวยอย่างนี้กับมาบ้าไปทักทายคนสวยวันนี้
เจอเจอกันกับฉันคอยทิ้งให้ไม่ลายต่อ
ไปกับเขาเลยจะกลับกับเมีย
แล้วเธอคิดถึงใคร
ลิ้นไม้บอจะมาปาถนาใจรักเธอก็ไม่ปาถนา
มาลองดูสิที่
เอาแม่งก็มันไม่รู้จักแม่ง
เสียงดัง
จะเอาระดับโอมาเมามา
ครับ
ฉันก็
เกินวันอากาศ
ทุกคน
ทุ่มเทตัว
ก็มา
ทุก
เองกับ
แต่ยังรัก
คนครับ
การ
ดาวมันแกล้งผมครับ
ไหมตอนที่เด็กเธอมา
บอกไม่รับ
ง่ายแค่
ดาวมันแกล้งผมครับทุกคน
ได้โอมา
รู้ว่าฉันไม่เอาไหน
ใจเต้นตันตันแต่ ก็ไม่ใช่โนวันไม่ได้จันโอฉันอยากจะดูในกอปติหรือว่าลามโน
แล้วที่มีมือมันจะซิกกันธรรมดากูแค่แค่คนธรรมดาแต่ที่กูมันเป็นตา
จะด้วยคำก้นหน้าสวยงามมาเต็มที่ได้ลงมาจากโลกฟ้าเก่งหน้าดังมันมาแจวบิวบองอาจารย์
บอกแค่กระจากกูไม่ได้ติดจา มองก็ไม่นอนกูก็นั่งอยู่ยันเช้า
กดแชร์กดกดแชร์กดใจส่งกำลังใจให้ด้วยนะครับ
อ่าอ่า
แต่ฉันจะขอเป็นคนนั้นที่ดูแลหัวใจไม่เคยบอกรักแค่คนไหนเพิ่งจะมีแค่เธอ
เอ้ย
ได้
นี่ฟังตามมาเล่นเทเมาดิ
มาดิ
อ่า
ฮึมฮึม
ไอ้ยังไงแต่ตอนนี้ไอ้ไอ้นี่ไอ้นี่อยู่
เดี๋ยวเพื่อนเปิดพร้อมกันเปิดพร้อมกัน
เฮ้ยแล้วกระเป๋าอาลีรองเท้าอาลีครับ
พี่จะพูดเรื่องไม่ได้ โอ้
กระเป๋าอาลีรองเท้าแตะอาลี
ถ้าพี่สิบสามวิ
เอาไหมเอาไหม เดี๋ยวเพื่อนเปิดพร้อมกัน
เออฉันจะขอ
ตื่นตื่นตื่น
ยัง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 
เตอเตอ
โอ้ยทำไมลำโพงเบาจังวะ
ลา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 
ลาลาลา ลาลาลา
ลาลาลา
ลาลาลา จะจะจะผมเมาไม่พอที่ผมเมาก็อยากเป็นนายคนเงา
ตำรวจสพเมาไป ผมเมาจะเป็นนายคนเงา
เลยมันไปมันเป็นต้นเหล่าที่โลกที่ซีเรามันเป็น
เออ ตอนเราได้โลกจะตีเงาเลยกันเลย
กันเนี่ย เอาให้ตายใจ
เราจะเคาะรถแล้ว
ดีใจที่ใจ เจอมองไออุ่นใจ เจอ แล้วเราแค่ต่างคนต่างไป
ใช่ไหมเธอจะมองแค่ไหน
รถไฟ เบบี้บุ้งให้รถไฟ
อันไหน
เบบี้บุ้ง เบบี้บุ้ง
ฮะ
บุ้งให้รถไฟ
ผักบุ้ง
เออ
ให้รถไฟ
เพื่อน
ขอบครับ ผักบุ้งครับ
เอาไหมเอาไหม
ขอบคุณครับน้องผักบุ้ง ร้องดิ
ดูดูร้องเพลงดูร้องเพลงรอแป๊บรอแป๊บกำลังจะมา
ตั้งตั้งชื่อ TikTok ใหม่นะ เบบี้บุ้งเลย
ลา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  ลาลาลา
เธอจะเก็บผสมเมาก็โตที่ผมเมาอยากทำลายคนเก่า
เธอทำไมเป็นต้นเราในโลกทั้งสีเราไม่ได้เป็นกัน เธอเอาให้สากันใจ เธอดีใจอยู่ใจ เธอบอกไอ้อุ่นใน เธอ
แล้วเราแค่ต่างคนต่างไปใช่ไหม
ตอนแรกก็บอกเอาแค่ไว้ไม่รู้ตอนนี้มันแค่ไหน เรื่องของเรา กลับไปแก้ไข
กูว่าอยู่ทำไมร้องได้
ไม่ต้องเอาเรื่องของเราไปเมามาแทรกไว้ยังมีเวลาก็แค่ใจชีวิตทั้งหมดก็แค่นั้น
เราไม่อยากจะแก้ไขเราไม่อยากจะแก้ฟันแค่อยากจะเป็นแค่นั้น
เดี๋ยวจะถึงสามแยกตัวบารกรรมนะครับ
ซ้ำ
แล้วก็เลี้ยวซ้าย
แต่เธอก็ยัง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 
ขอตุ้ม
ระบายแค่นั้นแค่เธอและแค่ฉันโอ้
ลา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 จะแค่อยากจะเมาทุกวัน
โอ้โอ้ โอ้ เธอมันไม่มีทางรู้ทัน ลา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 เราก็มาเรียนรู้
กัน
โอ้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 
เธออยากกินมาโตเมาก็โตที่ผมเมาแต่อยากจะได้คนเงา เลยไม่จำเป็นต้องต้นเราในโลกที่สีเราไม่ก็เริ่มกันเหมือนเดิมเอาให้สาแก่ใจ เธอดีใจดีใจ เธอมอบไออุ่นให้ เธอ แล้วเราแค่คนต่างไปใช่ไหมเธอผมจะตามมาเลเตเมา เธออยากกินแค่ไหนก็เทเอา
ลูกพี่ไปเลย
เธอมาตามมาเลเตเมาเวลาเทเอาเทเอา เวลาที่เมาแล้วเราจะพูดความจริงหรือไม่เป็นเราจะพูดความ
ขอครับรถไฟมาประเทศได้ผา อี ไอ อี ไอ โอ
ที่คนละชาติเกิดมาไม่
แล้วก็ปูดปาดแล้วก็ปูดปาดแล้วก็ปูดปาดปาด
เรื่องราวของเราให้มันเป็นเรื่องของคืนนี ซ้ำไปซ้ำมา
เธอยังเป็นเราจะ
เมื่อยแขนแล้วทุกคนบอกว่า
แล้วลมอะไร พัดมา
ให้เรามาเจอกันใน
คืนนี้ ต้องไป ซ้ำกัน
แค่เธอรู้สึกเราจะ
ไม่พอใจ
ขอบคุณครับน้องผักบุ้งขอบคุณครับ
กลับไปใช้ชีวิตของเราที่สุดสารอารมณ์เยอะๆในความยินดี ขอบคุณที่เข้ามาลองกินฟรี
ลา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 ฉันก็อยากจะเมาทุกวัน โอ้โอ้ โอ้ จน เรารู้กัน ลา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  เราจะ
ลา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 
ลูกน้องขับ
โอ้โอ้ โอ้
โอ้โอ้
ถ้าเธอจะกินผสมเอาโทษที่ผมมาจะอยากทำลายผมงา เลยจะไม่จำเป็นต้องทนเหล่าในโลกที่สีเทาทำไมจะเกิมกันเมื่อ
ในโลกที่สี
ตื่นเอาให้สาแก่ใจ
เดิมเอาให้ตายดีใจ เจอดีใจอุ่นใจ เจอบอกอาย
แล้วเราแค่ต่างคนต่างไปใช่ไหม
เรา ตายไป เอาเพลงเลยดิ
เพลงเนี่ย
ห้านาทีป่ะ
โอ้ร้องยากดิ
บีมบีมบีม บีม